สวัสดีนะคะเพื่อนๆน้องบีจะมาบอกเทคนิคการเขียนคิ้วยังไงไม่ให้มันเป็นปลิงนะคะเพื่อนนะ ก็เอาดินสอเขียนคิ้วนะคะเพื่อนแท่งละ อันนี้บีซื้อมาจากตลาดนัดที่เมืองไทยนะเพื่อนบีชอบ อันละสิบบาทยี่สิบบาทนะคะเพื่อนมันจะเป็นดินสอที่ไม่มีไม่มีครีมแล้วเขียนมันก็จะ เวลาเราปัดมันก็จะ เป็นธรรมชาตินะคะ แบบไหนก็ได้นะคะเพื่อน เน้น ฐานข้างล่างก่อนนะคะเพื่อนเนาะ แล้วก็ เนี่ยค่ะเพื่อนวัดหางคิ้วเนาะ ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนนะคะให้มันเท่ากันนะ ทีนี้เราก็จะเขียน ขอบข้างล่างก่อนนะคะเพื่อนแล้วก็ เน้นตรง ปลายคิ้วนะคะแค่นั้นนะคะเพื่อนแล้วก็ ค่อยๆระบายบางๆนะคะไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเขียนทั้งแท่งนะคะเพื่อนคือเรา บีก็จะเน้นแค่หางคิ้วกับ ฐานคิ้วข้างล่างนะคะเพื่อนเนาะ เอาสีน้ำตาลนะคะสีอะไรก็ได้เนาะแล้วแต่คนชอบนะ ก็เอามาตรงหัวคิ้วนะคะ ระบายไปทีละนิด จะได้สวยแบบธรรมชาตินะคะเพื่อน ก่อนไปทำงานต้องต้องมีคิ้วนะคะเพื่อนไม่มีคิ้วเราก็ไม่ไปทำงานนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนเขาตกใจเนาะ บีไม่ชอบสักคิ้วนะเพื่อนบีมีความรู้สึกเหมือนเหมือนคิ้วมันตายอ่ะมันเป็นแท่งเนาะบีไม่ชอบทีนี้เราก็เอาเนี่ยค่ะเพื่อนพินเซนเขาเรียกอะไรไม่รู้ที่ มันเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้นะคะเพื่อนเนาะที่ปัดคิ้วเนี่ยแหละ มันจะแข็งๆนิดนึงนะคะแล้วเอามาปัด ปัดแล้วก็จะเอาสีน้ำตาลนะคะเป็น อายไลเนอร์นะคะเพื่อน อายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะไปเตะ ที่บีเตะเตะอยู่เนี่ยนะคะ ก็เอามาปัดปัดปัดมาตรงหัวคิ้วข้างบนนะคะเพื่อนมันจะได้เป็นธรรมชาติเนาะ วัด <laughs> มีวัดด้วยมีวัดด้วยนะเพื่อนวัดมันจะได้เท่ากันไหมนะ วัดซ้ายวัดขวาวัดหน้าวัดหลังวัดทั้งหัวทั้งท้ายนะเพื่อนเนาะ นี่แหละบีเขียนคิ้วบีก็จะเขียนแบบนี้เนาะมีเพื่อนๆถามว่า น้องบีเขียนคิ้วยังไง
อันนี้นะเพื่อนปัดให้มันเป็นธรรมชาติ ไม่ให้คิ้วเราแข็งนะเพื่อนนะ ไปทำงานแล้วจ้ะ แค่นี้ก็ไปทำงานได้แล้วจ้ะ เขียนแต่คิ้ว เขียนแต่คิ้วก็ไปทำงานนะเพื่อน ทาลิปสติกนิดนึง ไม่วิธีเขียนคิ้วเป็นธรรมชาติไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย